สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ boardmeeting โดยในตอนนี้เราจะมาดูวิธีการเล่น Tribes Dawn of Humanity Tribes แปลว่าชนเผ่าใช่ไหมครับ Dawn of Humanity แปลว่า รุ่งอรุณของมนุษยธรรมนั่นเอง ในเกมเกมนี้นะครับ เราจะเล่นสวมบทบาทเป็นชนเผ่าต่างๆ ที่จะต้องสร้างอารยธรรมสำรวจพื้นที่ต่างๆนะครับผม แล้วก็จะมีเคลมหาเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำอัญมณี การดัก การล่าสัตว์อะไรประมาณนี้ต่างๆนะครับผม เป็นเกมที่เล่นง่ายมากนะครับผม เหมาะสำหรับผู้เล่นตั้งแต่ สองถึงสี่ คนขึ้นไปใช้เวลาเล่นประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าเกมเกมนี้มันเล่นอย่างไรบ้างจำเอาไว้นะครับสำหรับตัวเกมนี้อาจจะมีการเล่นผิดกฎบ้างแต่ให้อยากให้ท่านดูว่าบรรยากาศในการเล่นเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเป็นนี้จะเป็น run through สำหรับผู้เล่น สอง คนด้วยกันที่จะมีสีขาวและก็ตัวสีน้ำตาล เดี๋ยวเราไปเชิญชมดูกันหน่อยกันนะครับว่าเกม Tribes เล่นกันยังไง เชิญชมครับ นี่คือหน้าตาของเกมหลังจากที่เรา set up เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีcomponent ต่างๆเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวกลไกการเล่นหลักของเกม Tribes Dawn of Humanity กันก่อนเลยละกัน Mechanism หลักหรือกลไกหลักของเกมนี้คือ Action Selection หรือการเลือก Action นั่นเอง วิธีการเลือก Action ก็คือจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ เช่น ถ้าผมอยากจะเลือก Action ตัวนี้ก็คือหยิบขึ้นมานะครับผมทำ Action ตัวนี้เสร็จเลย Action ตัวนี้บอกว่าเราสามารถพาผู้คนของเราเดินได้ หรือเราจะมา claim achievement ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ สมมติทำเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ tile ตัวนี้มันจะถูกซ่อนไปอยู่ด้านหลัง เล็งขึ้นมาใหม่ปุ๊บอ่า player คนต่อไปก็สามารถว่าจะเลือก action ตัวไหนได้นะครับผมจะเลือก action นี้ไหมถ้าเกิดเลือก action นี้ก็คือฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์แต่ถ้าเกิดอยากจะมาทำ action ตัวนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือว่าจำเป็นต้องจ่ายตังค์ก่อน ธีมของเกมนี้คือเราเป็นชนเผ่านะครับผมช่วงแรกๆเลย ฉะนั้นเขาบอกว่าสกุลเงินแรกๆของในโลกนี้ก็คือเปลือกหอย ดังนั้นอยากทำ action ตรงนี้ก็วางเปลือกหอยไว้ก่อนหนึ่งอันตัวนี้อ่าเปลือกหอยตัวนี้เพื่อข้ามเพื่อมาหยิบตัวนี้เพื่อทำ action ตัวนี้นั่นเอง action ตัวนี้คือ action explore นะครับผมสมมติทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ขึ้นมาฟึบอย่างนี้เหมือนเดิม นี่แหละครับผมคือตัว action หรือ mechanism กลกลไกหลักๆของตัวเกม ถามว่าเอ๊ะ action ของเรามันสามารถจะแบบว่าทรงพลังกว่านี้ได้หรือเปล่า วิธีการที่ให้ action เราทรงพลังมากกว่านี้คือ มันจะมีอยู่ด้านนี้เป็นตัว track นะครับผม ทำยังไงให้แบบว่า เอ้ย เวลาเราเดินอะเดินได้ก้าวได้ข้ามมากขึ้นกว่าเดิม ช่วงแรกๆเราจะเดินได้แค่หนึ่งก้าวนะครับผม ช่วงที่สองเนี่ยเราอาจจะแบบว่าเนี่ยถ้าเกิดเราขึ้นมาตรงนี้เดินได้สองก้าวขึ้นมาตรงนี้เดินได้สามก้าวเดินได้สามก้าวเดินได้สามก้าวเป็นต้นนะครับผม ยิ่งเราขยับ track ตรงนี้มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสามารถทำ action นั้นได้เก่งขึ้นเท่านั้น จะอัปเกรด action ของเราขึ้นได้ยังไง ก็คือมา claim achievement ต่างๆ ตรงนี้ของเรากันนั่นเอง นะครับ เอาละ เกมเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกัน จะเป็นแบ่งเป็นผู้เล่นสีขาวทางด้านซ้าย แล้วก็ผู้เล่นสีน้ำตาลทางด้านขวาจะเป็นคนที่สองนะครับผม ผมชอบนี่มากเลยนี่นี่คือ first player marker ของตัวเกมนะครับเขาเรียกว่าเป็นตัว arrowhead หรือเป็นเหมือนเป็นตัว เออเขาเรียกว่าอะไรอะ arrow arrow แปลว่า ดอกธนูใช่ไหมอันนี้คือเป็นตัวหัวธนูนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น first player marker ส่วนคนที่เป็นคนเล่นคนสุดท้ายนะครับ จะได้แต้มฟรีไปก่อน อันนี้เขาเรียกเป็น bear claw ครับผมก็คือว่าเป็นเหมือนเป็นกรงเล็บของหมีหรือเสืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมนี่เท่ากับหนึ่งแต้ม ในตัวเกมก็จะมีพวกนี้ หยิบให้เราเต็มไปหมดเลย ซึ่งในเกมจริงๆแล้วแต้มที่เราได้จะเป็น hidden information นะครับ แต่อันนี้ก็เปิดไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวลองลองเล่นเกมมาเลยแล้วกัน ผม set up ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือตัวดินแดนที่เรามีอยู่นะครับ ผมมีดินแดนด้านสีขาวมีดินแดน สาม อันด้วยกัน คือดินแดนที่มีเกี่ยวข้องกับตัว ธูปนะมีที่เกี่ยวข้องกับข้าวสาลี แล้วก็มีที่เกี่ยวข้องกับตัว แกะนะ แต่นี้อ้าวเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลยฉะนั้นไม่มีใครได้เปรียบนะครับผมจริงๆแล้วเวลาเรา set up เนี่ยจะเป็น random หยิบขึ้นมานะครับผมสามอันให้มันไม่เหมือนกันด้วย แล้วเราจะมีตัว ของเรานะครับผมวางไว้ก่อนเลยหนึ่งตัวนะครับ แต่ละเผ่า อ่าผมสแลนด์แล้วกันอันนี้วางนี่แล้วกันนี่วางนี่นะครับ อ่านี่คือวิธีการ set up action แรกนะครับที่ทางฝั่งสีขาวที่เป็น first player ทำคือเลือก action ตัวนี้ action ตัวนี้คือ action ที่เขียนว่า explore นั่นเอง explore คือขยายดินแดนที่เรามีอยู่นะครับ ฉะนั้นผมขอเลือก action นี้ก่อนเลยนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บ ไปวางไว้ทางด้านหลังสุดนะครับ action explore คือเราจะหยิบ tile ขึ้นมานะครับ มาค้นหาดินแดนเพิ่มเติม จะดูว่าจะหยิบ tile กี่อันเนี่ยให้เรามาดู track ตรงนี้ ณ ตอนนี้สีขาวนะครับผมสามารถ เปิด track เปิด tile ใหม่ได้หนึ่งอัน สุ่ม tile ได้หนึ่งอันงั้น สับมาก่อนนะครับ หยิบมาหนึ่งอัน แวบ ผมได้นี่รูปตัวธูปนั่นเองนะครับ วางไว้ตรงไหนก็ได้ธูปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวข้องกับศาสนา ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันกฎของเกมคือ วางแล้ววางเลยมาเลื่อนทีหลังในอนาคตไม่ได้นะครับอ่ะนี่คือจบไปแล้วของทางสีขาว คราวนี้เรามาดูของทางสีน้ำตาลบ้างนะครับ สีน้ำตาลอยากทำอะไรที่มันแตกต่างกันสักนิดนิดนึงคือสีน้ำตาลอยากจะทำ action ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือ จ่ายตังก่อนนะครับผมนี่เหรียญวางไว้ตรงนี้ทับเอาไว้เพื่อข้ามตัวนี้มาหยิบตัวนี้ สิ่งที่ทางตัวสีน้ำตาลอยากจะทำคือ action ทางด้านขวา นั่นคือการ claim achievement นะครับผม achievement คืออะไร achievement คือ tile ที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้สี น้ำตาลนะครับผมมีคนนะครับผมที่อยู่ตรง tile ที่มันเป็นรูปธูปอยู่ ฉะนั้นเขาสามารถ claim achievement ที่ตรงข้ามตรงกันได้ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง Shamanism นะครับผม เกี่ยวกับเรื่องศาสนาหรือพวกฤาษีต่างๆนะครับผม จะทำ condition ได้คือต้องมี tile ตัวที่เกี่ยวกับเรื่องธูปแล้วจำเป็นที่จะต้องมีคนนะครับผมยืนอยู่ตรง tile ที่เป็นธูปด้วย ฉะนั้น achievement ตัวนี้สีน้ำตาลทำครบนะครับผม สิ่งที่สีน้ำตาลจะได้เลยอย่างแรกคือได้ก่อน สอง แต้มนะครับผมคือหยิบมาเลยปึ๊บได้ไป สอง แต้ม นะ จากนั้นนะครับ ตัว tile บอกว่าจะมีอีเวนต์นะครับผมเกิดขึ้นนะให้หยิบขึ้นมานะครับผมหยิบอีเวนต์นี้ขึ้นมา สุดท้ายก็คือว่าจะได้เพิ่มนะครับผมประสิทธิภาพในการ explore เพิ่ม track เพิ่มขึ้น หนึ่ง ก็คือทางนี้สีน้ำตาลเพิ่มขึ้น หนึ่ง ฉะนั้นครั้งต่อไปที่สีน้ำตาล explore จะเปิด tile ขึ้นมา สอง อันนั่นเอง โอเคนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สีน้ำตาลก็จะเอาวางตัว cube นะครับผมไปวางทับเอาไว้ว่าเนี่ยเขาเป็นคนเคลมเรียบร้อยแล้ว พอเคลมเสร็จปุ๊บเทคโนโลยีตัวที่สองเนี่ยมันก็จะพลิกขึ้นมาอ่าให้ดู นี่นะครับผมตัวที่สองชื่อ smelting นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีเวนท์ที่เมื่อกี้เพิ่งเปิดไปดีกว่านะครับอีเวนต์มันคืออะไรบ้างอ่ะเปิดขึ้นมาดูครับผมอีเวนต์นี้คือ Woolly Rhinoceros นะครับเกี่ยวกับ rat มีขนนะครับผม ฉะนั้นถ้าเกิดเราหยิบ tile ตัวนี้ไปมันจะบอกว่าเราจะเสียแต้มสองแต้มถ้าเกิดเราเป็นเผ่าที่อ่อนแอที่สุดนะครับผม ตัวตรง track ตรงนี้ก็จะมีบอกเหมือนกันว่าใครอ่ะอ่อนแอนะครับผมหรือแข็งแรงมากที่สุดตัวนี้อ่อนแอนี่คือเท่ากันนะครับผม strength ของเราอยู่ที่หนึ่งเท่ากัน ตัวนี้ event ก็จะไปอยู่ตรงนี้ ยังไม่ resolve นะครับผมจนกว่าจะมีคนหยิบตัวนี้ไปนั่นเอง มาคราวนี้เรามาดูตัวสีขาวบ้างแล้วกัน สีขาวจะทำอะไรดีเอ่ย สีขาวดูแล้ว อยากจะทำ achievement มากเหมือนกัน คือตรงนี้ก็คือจ่าย เปลือกหอยไปหนึ่งอันหนึ่งอันตรงนี้นะ ขอทำ achievement นี้บ้างเหมือนกันนะครับผมทำตัวไหนได้บ้างอ่ะมองทางด้านซ้ายไปนะครับผมของตัวสีขาวเนี่ยมีคนมี tile ที่เป็นเกี่ยวเรื่องของข้าวสาลีอยู่อ้าวทำไม่ได้นี่นะ ผมดูผิดฉะนั้นนี่เข้ามานี่ดีกว่าขอทำ action เดินแล้วกันขอทำ action เดินเดินก็คือตอนนี้เดินได้ดูครับผมเดินได้กี่ก้าวสีขาวตอนนี้เดินได้แค่หนึ่งก้าวจากตรงนี้นะครับผมเลือกเดินมาทางนี้แทนชุดอ่าตรงแกะ เสร็จแล้วก็กลับไปที่เดิมปุ๊บสีขาวเป็นอย่างนี้ เอาล่ะมาดูทางสีน้ำตาลบ้างแล้วกันว่าจะไปทางไหนดีนะครับ อืม สีน้ำตาลบอกว่าเฮ้ย เผ่าเราต้องมีคนมากขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นเราจะเป็นต้องมีลูกสินี่นี่ครับมีลูกได้เลือก action ตรงนี้ได้ฉะนั้นก็วางเปลือกหอยไปหนึ่งอันตรงนี้ แล้วก็หยิบอันนี้ขึ้นมา อ่า เปลือกหอยที่วางอยู่อ่าได้มาฟรีๆแล้วก็ใช้ action นะครับผมขยายเผ่า procreate นะครับผม อ่าเรามาดูด้าน track ด้านนี้กันสีน้ำตาลตอนนี้มีลูกได้หนึ่งคนนะครับ เวลาเวลาการที่จะแบบขยายชนเผ่าขึ้นมาก็คือให้เราเอาวางตัวโทเก้นของเรา meeple ของเรานะครับผมไปตรงจุดที่เรามีคนอยู่แล้วฉะนั้นก็คือตัว tile ตัวนั้นเองฉะนั้นก็วางไปอีกหนึ่งคน ตามนี้นะครับ ต่อมามาดูตาสีขาวบ้างแล้วกัน สีขาวนี่ขอเคลมบ้างดีกว่านะครับนี่แน่ ขอเคลมสักทีนึงคราวนี้เคลมของจริงแล้วนะครับขอเคลมบ้างอ่าเคลมก็คือ ตัว tile นะครับที่ สีขาวสามารถเคลมได้คือ tile ที่ตัวนี้อ่ามีแกะอยู่ก็คือเป็น achievement ตัวนี้ยุคยุค <laughs> ยุคหินเก่าของเรานะครับผม นะสิ่งที่สีขาวจะได้คือได้สองแต้มนะครับแล้วก็ได้ขยับตัว track ตัวนี้ขึ้นมาด้วยหนึ่งอันนั่นเองและมีอีเวนต์ขึ้นมาด้วยฉะนั้นเริ่มจากแต้มก่อนละกันนะครับสีขาววาง cube ของเขามาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บอ่าได้ก่อนเลยสองแต้มหยิบแต้มมาสอง จากนั้นนะครับขยับ track ขึ้นมาหนึ่งอันปุ๊บขึ้นมา track ในการ explore แล้วก็มาดู event นะครับผมพรึบอีเวนต์ของสีขาวคือ disease เป็นโรคนะครับผมใครหยิบอันนี้ไปจะเสียคนในเผ่าสองคนนั่นเองนะครับผมในเกมนี้เผ่าเราไม่สามารถสูญพันธุ์ได้นะครับผมอย่างน้อยมีได้น้อยที่สุดก็คือมีได้หนึ่งคนเหลือแค่หนึ่งคนนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเกิดเรามีสองคนตายสองคนนี่คือมันจะเหลือหนึ่งคนอยู่นะครับอ่า disease วางไว้ทางด้านนี้ จบ turn สีขาวแล้วมาดูสีน้ำตาลบ้างดีกว่า สีน้ำตาลเห็นแบบโอ้ยอันนี้มันมีเปลือกหอยต้องสี่อันแน่มันน่าโดนเหลือเกินนะครับผมฉะนั้น เขาขอหยิบอันนี้อ่า ได้เปลือกหอยไปสี่อันเป็นตังนะครับผมแล้วก็ขอเดินนะครับผม สีน้ำตาลขอเดิน พึบ เดินจากตรงจุดนี้เขาคิดว่าเดินไปทางไหนดีอ่ะเดินมาทางนี้ดีกว่าฮึบตรงสีเขียวนะครับ เดินมาทางสีเขียวเพื่อที่ อ่าจะได้มาลองเคลมตัวนี้นะครับผมในการเล่นเกมนี้ครับเราไม่สามารถแบบว่าโอ้ไม่มี achievement วางสีของเราเต็มไปหมดเลยไม่ได้ครับมันต้องอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วจะมาเคลมตรงนี้เลยก็ไม่ได้ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เคลมตรงนี้ก่อน นะอ่ะจบ turn ของสีน้ำตาลไปทีนี้เรามาดูของสีขาวบ้างกันว่าสีขาวจะทำอะไรดี สีขาวดูไปดูมาแล้วรู้สึกว่า เอ อยากจะ claim claim ไหมไม่เอาไม่เคลมอยากจะ explore ดีกว่านะครับไปหยิบตัวนี้ไปปุ๊บนี่ ขอ explore นะครับ explore สีขาว explore ตอนนี้สีขาว explore ได้สอง tile แล้วหยิบมาเลยสอง tile ด้วยกัน เพิ่มเพิ่มอ๋อนะครับมีเป็นทองอันนี้เป็นม้าเลือกเลยครับว่าจะวางตรงไหนขอทองเนี่ยมาไว้ตรงนี้แล้วกัน ทอง ทองขอทองไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า ยังเห็นอยู่ในกล้องนะอ่ะโอเค เอาล่ะจบ turn ของสีขาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากการ explore อ๋อเมื่อกี้ผมลืมเปิด tile ตัวนี้ไปนะครับ คือหลังจากที่เราเปิดไปทำอาชีพอะไรได้เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องเปิด tile ของตัวต่อไปด้วยผู้เล่นจะได้วางแผนต่อไปได้คราวนี้มาดูของทางสีน้ำตาลบ้างแล้วกันว่าสีน้ำตาลจะทำอะไรดี น้ำตาลคิดว่าเอ เอ้ยเรามาทำ achievement ตรงนี้ดีกว่าน้ำตาลนะครับเลือกตัวนี้อ่าขอมา claim achievement เลือก action ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามองไปทางด้าน ขวาของเรานะครับผมจะเห็นว่าตัวน้ำตาลเนี่ยครับมีนี่อยู่อ่ามีคนอยู่ตรงนี้อยู่ฉะนั้นสามารถจะมาเคลม achievement ของเรื่องของการ hunting ได้เช่นเดียวกันอ่า ดังนั้นแล้วน้ำตาลก็คือหยิบนะครับตัวคิ้วของเขามาวางไว้เลยปึ๊บนี่สิ่งที่จะได้คือได้แต้มหนึ่งแต้ม อ่าได้แต้มมาหนึ่งแต้ม เก็บเอาไว้จากนั้นน้ำตาลก็จะได้ตัว อ่า track ตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งอันปึ๊บ นะครับผมขึ้นมาตรงนี้นะครับคราวนี้ต่อไปเวลา explore จะเปิดได้สามอันแล้วแล้วก็ตอนนี้ตอนจบเกมนะครับผม ตัวน้ำตาลก็จะได้แต้มหนึ่งแต้มด้วยเช่นเดียวกัน ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ขยับเรียบร้อยแล้วนี่คือตัวจบ turn ของตัวสีน้ำตาล ต่อมามาดูของตาสีขาวบ้างแล้วกัน สีขาวจะทำอะไรได้บ้าง สีขาวนะครับเลือกวางไว้ตัวนี้สองอันหนึ่ง สองนะครับผมเลือก action ตัวนี้ action ที่ชื่อว่า procreate นะครับผมก็คือ เพิ่มพันธุ์นั่นเองนะครับผมขยายขยายพันธุ์ชนเผ่านะครับผมมีลูกมีลูกมีลูกอ่า หยิบโทเก้นมา หนึ่งอันนะครับผมตัวของเราแล้วก็มาวางไว้ตรงจุดที่เรามีตัวโทเก้นอยู่เรียบร้อยแล้วอ่าวางไว้ทางด้านนี้ จบ turn ของสีขาวไป อ่ะกลับมาตัวสีน้ำตาลบ้างสีน้ำตาลตอนนี้รู้สึกว่า ชิลๆมากๆเลย ไปเยอะสีน้ำตาลรู้สึกว่าเอ๊ะมันตันๆอยากจะเริ่มมาทำไอ้ตัวตรงนี้บ้างนะครับฉะนั้นสิ่งที่สีน้ำตาลจะทำก็คือ เอ่อ อืมอยากจะ explore ดีกว่าสีน้ำตาลว่างนี่นะครับผมวางไว้หนึ่ง วางไว้สองเพื่อ explore อ่าใช้ action ตัวนี้ explore นะครับ เพิ่มวางไว้ explore สีน้ำตาลตอนนี้สามารถ explore ได้ถึง สามอันเลยนะครับฉะนั้นมาดูเลยครับหยิบมาสาม tile ชอบชอบ สามอัน น้ำตาลเปิดมาโอ้ ได้โอ้โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะได้ข้าวเอาข้าวไว้แถวๆนี้แล้วกัน อ่าจบ turn ของตัวสีน้ำตาลนะครับ เอาละมาตามสีขาวบ้างละกัน สีขาว ไม่ตอนนี้ไม่มีไม่มีเปลือกหอยเหลืออยู่เลยนะครับผมฉะนั้นบังคับว่าจำเป็นต้องหยิบตัวนี้อ่า นะครับ สีขาวตัวนี้ tribe ตัวนี้บอกว่าต้องเสียสอง victory point ถ้าเกิดว่าเราเป็น weakest tribe ซึ่งดูแล้วคือเราก็เป็น weakest tribe ถึงแม้เสมอกันก็ถือว่าเป็น weakest เหมือนกัน ฉะนั้นเสียสองแต้มไปฟรีๆนะครับผมอ่า action ตัว event resolve เสร็จแล้วก็ดึงออกไปจากเกมนะครับ remove ออกไป พรึบผ่านนะครับผม เกมจะจะก็ต่อเมื่อเรานะครับ resolve action ในเนี้ยนะครับผมในตัวยุคที่สาม ถ้าเกิดเป็นเล่นสองคนก็คือต้อง resolve สองอัน ถ้าเกิดเป็นเล่นสามคนก็สามอัน ถ้าเกิดเล่นสี่คนก็สี่อันนั่นเอง เกมนี้เล่นได้ สองถึงสี่ คนนะครับ เอาละกลับมาที่ตัวทางสีน้ำตาลบ้างนะครับ สีน้ำตาลบอกว่า อืม ที่จริงสีน้ำตาลก็สามารถ claim action ได้นะ ขอใช้ตัว tile ตัวนี้แล้วกันหยิบ อ่าได้เปลือกหอยไปอีก สองอันนะครับผม สิ่งที่สีน้ำตาลทำคือจะเรื่องของตัว claim claim achievement เหมือนกันนะครับ เคลมตัวไหน สีน้ำตาลเลือกที่จะเคลม achievement ตัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู mechanism อีกตัวหนึ่งของตัว ตัวเกมนี้แล้วกัน คือถ้าเกิดเรามองสังเกตเห็นนะว่า เอ๊ะ ที่จริงแล้วไอ้ตัว tile ของสีที่สีน้ำตาลเนี่ยมันไม่มีแกะสองตัวซะหน่อยมีแกะแค่ตัวเดียว แต่ในเกมมันทำให้เราสามารถแบบว่าเผา ตัวพื้นที่ของเราได้เพื่อให้มันเปลี่ยนให้ให้มันเป็นโจ๊กเกอร์ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเขาเลือกจะเผาตัวธูปตัวนี้ปุ๊บ นะฮะให้มันกลายเป็นโจ๊กเกอร์ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับผมให้มันเป็นแกะ อันนี้ก็เป็นแกะก็คือตกลงเป็นแกะสองตัวนะครับผมเพื่อมาเคลม achievement ตัว cheese making นั่นก็ตามนะครับผม ฉะนั้นสิ่งที่สีน้ำตาลจะได้คือได้ สี่ แต้ม ได้ move track แล้วก็ได้ตัว event ตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ อ่าเริ่มทีละอันก่อนละกัน วางตัว cube ของเขาไว้ตรงนี้ตรง track ได้ก่อนเลยหยิบมา สี่ แต้ม สี่ แต้มเสร็จ ขยับตัว track ในการเดินขึ้น หนึ่ง อันปึ๊บเนี่ยคราวนี้เดินได้ สอง แล้วนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือมีรูปของสายฟ้าฟาดก็คือหยิบอีเวนต์คราวนี้เป็นอีเวนต์ของฟากนี้นะครับผม คลิกขึ้นมาพรึบ Journey นะครับผม Journey บอกว่าถ้าเราหยิบตัวนี้ไปเผ่าของเราจะได้เดินตามจำนวนพลัง strength ที่เรามีอยู่ ปุ๊บเสียบไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราทำ achievement ตรงนี้เสร็จปุ๊บ อันที่สามก็จะเปิดขึ้นนะครับผม ไม่แน่ใจท่านสังเกตหรือเปล่า ยุคนี้ใช้ tile แค่อันเดียว ยุคนี้ใช้ สอง อันหมดเลย แล้วยุคนี้ก็คือจะใช้ สาม อัน นะครับ นั่นเอง อธิบายตัวกฎข้อสุดท้ายแล้วกันนะครับ ที่เรายังไม่ได้อธิบายคืออันนี้จะคือจะเป็นตัวเทคโนโลยีนะครับผม arrow คือที่จริงแล้วเนี่ยปกติแล้ว ถ้าเกิดผมอยู่ตรงนี้ผมอยากจะสมมติอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บจะขึ้นมาเลเวลต่อไปมันต้องขึ้นมาตรงๆใช่ไหมครับ แต่เรามีโทเก้นตัวนี้เราสามารถเอียงๆได้คือทำ jewelry making เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากจะมาตรงนี้ก็ทำได้นะครับ เพราะว่าเรามีตัว arrow ตัวนี้อยู่ แต่ละคนเนี่ยจะมีตัว arrow หรือตัวลูกศรตัวนี้แค่อันเดียวใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม ใช้แล้วก็คือมันจะอยู่ตรงนี้ไป แล้วคนอื่นก็สามารถใช้ตัวที่เราวางไว้อยู่แล้วได้ เช่น น้ำตาลเป็นคนวางตัวนี้ แต่สีขาวอาจจะมาเคลมตัวนี้ แล้วค่อยไปทางนี้ต่อก็ได้นะครับ ฉะนั้นใครวางก็ได้เหมือนกัน นี่คือตัวกฎข้อสุดท้ายนะครับอ่ะจบไปแล้วสำหรับตัวน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นนี่อีกรอบนึงแล้วกันดูว่าเกมนี้เป็นยังไงต่อ สีขาวนะครับ ที่ตอนนี้กำลังแพ้อยู่จะทำอะไรดี สีขาวเลือกที่จะเดินครับเนี่ยวางตรงนี้วางตรงนี้อ่าได้เดิน สีขาวตอนนี้สามารถเดินได้หนึ่งก้าวนะครับ สีขาวจะเดินไปตรงไหนดี สีขาวเดินมาตรงนี้ อ่า แล้วก็ผ่านไป สีน้ำตาลล่ะ อ่าสีน้ำตาลมองดูแล้ว อืมโอ้โห เยอะเต็มไปหมดเลย สีน้ำตาลอยากจะ อยากจะเดินบ้างนะอยากจะเดินบ้างเขาเลือกวางหนึ่งสองโอ้โห อยากเดินสุดๆอยากเดินสุดๆนี่มาหยิบตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะ เดินนั่นเองนะครับผม สีน้ำตาลตอนนี้เดินได้สองก้าวนะครับผมก็คือเดินมาตรงนี้ช่วย แล้วก็เดินมาตรงนี้อ่า อ่าผ่านไปแล้วครับสีน้ำตาล มาสีขาวบ้างผมเล่นให้อีกรอบหนึ่งเป็นโบนัสแล้วกันสีขาวจะทำอะไรดี สีขาวไม่มีไม่มีตัวเปิดหอยเลยอ่ะวางตรงนี้นะครับเพื่อหยิบอันนี้ไป อ่า ได้นะครับผมเปิดหอยมาอีกอันหนึ่ง explore explore นะครับ explore สีขาวตอนนี้สามารถ explore ได้สองอัน หยิบเลยครับหยิบเลยสองอัน พึบพึบ อ่าได้แกะกับม้าเอาม้าไว้ตรงนี้แล้วกัน แกะแกะ แกะไว้ แกะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าจบของสีขาวมามาดูสีน้ำตาลบ้าง สีน้ำตาลเปลือกหอยก็ยังเยอะอยู่อ่าเลือกมาทางนี้ เพื่อจะทำ action ตัวนี้ นะครับผม action ตัวนี้จะ procreate ดีหรืออยากจะทำ claim achievement ดี claim achievement ครับเลือกที่จะ claim achievement อ่า claim achievement อันไหนเอ่ย นี่จะมาทำตรงนี้ครับ smelting การแบบว่า อะไรอะ เอ่อหลอมโลหะต่างๆนะครับผมเรื่องของตัว smelting นี่ต้องมีทองสองอันครับผมทองสองอันซึ่งถ้าดูนี่มีทองอยู่แล้ว สองอัน มอเหมาะมอเจาะ ได้อะไรบ้างได้แต้มสี่แต้มได้อีเวนต์ได้เลื่อน track นะครับ อันแรกก่อนเลยว่างคิ้วปุ๊บได้เลยสี่แต้ม ชึบ ได้เลื่อน track strength ขึ้นมาหนึ่งอันชุบ แล้วก็ได้อีเวนต์นะครับ นี่อีเวนต์ขึ้นมาโผล่มาว่า conquest ก็คือว่า tribe ถ้าเกิดใครได้หยิบ tribe นี้ไปถ้าเกิดว่า จะได้ explore นะครับผมเปิดตัว tile เพิ่มขึ้นมาตามพลังที่เรามีอยู่ strength ที่เรามีอยู่เสร็จปุ๊บก็จะเลื่อนมาตรงนี้โอ้โหตอนนี้ tile เริ่มเยอะแล้วเห็นไหมครับ เคลมตรงนี้เสร็จปุ๊บอันนี้ก็จะคลิกขึ้นมา อ่า fermentation ต้องมีข้าวสาลีต้องสามอันแน่ นะครับ strength วิ่งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็จะรู้แล้วว่าเกมตัวนี้บรรยากาศการเล่นมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับจบเกมกันที่บอกไปถ้าเกิดอีเวนต์ตัวนี้ resolve ไปตามจำนวนผู้เล่นก็จะเป็นการจบเกมนั่นเองสำหรับท่านที่สนใจอยากจะดูวิธีการเล่นต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแบบ extended playthrough ก่อนแล้วกันสำหรับท่านที่ไม่ได้ดูต่อนะครับผมก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ run through ตัวเกม Tribes ไม่รู้ทุกท่านมีความรู้สึกยังไงบ้าง ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันเล่นง่ายมาก แล้วมันก็ได้ธีมของมันด้วย อาจจะไม่ได้แบบว่า heavy theme อะไรประมาณขนาดนั้นแต่ มันได้อารมณ์อะว่าเรากำลังสำรวจโลกใหม่ๆอยู่ มีการอัปเกรดพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งมันก็ตรงตามธีมนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ผมค่อนข้างชอบ component ก็หนานะครับ ตัว meeple ต่างๆก็ใช้ได้เลย ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับ เล่นเพลินๆดี เล่นเพลินๆดี ใน playthrough อาจจะมีผิดกฎบ้างเล็กๆน้อยๆเรื่องการนับแต้มบ้างก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ แค่อยากให้เราเห็นแบบว่า บรรยากาศในการเล่นจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนที่อาจจะคอมเมนต์นิดนึง ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันจะมี expansion มาหรือเปล่า เพราะว่าไอตัว event tile ต่างๆที่เรามีเนี่ยครับ event เนี่ยมันมีแค่ ผมรู้สึกว่ามันจะมีแค่ประมาณ แปด อันเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดมันมีแค่ แปด อันเล่นไปหลายๆ รอบเนี่ยมันอาจจะเบื่อได้สักนิดนึงนะครับ อาจจะออกมาซ้ำๆกัน แล้วก็ตัว tile ที่เป็นตัวเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เราซูมออกมาเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละยุคเนี่ยมันจะมี สี่ อันด้วยกัน แต่ตัว tile เต็มๆมันจะมีแค่ ห้า อันต่อยุค ซึ่งผมคิดว่าตัวดีไซเนอร์เนี่ยน่าจะแบบว่าเก็บเอาไว้เผื่อจะมาเป็นตัว expansion นั่นเองนะครับ แต่พูดง่ายๆเลยว่าเกมนี้ ผมว่าคิดว่ามันก็เหมือนเป็น gateway นิดนึงนะ เล่นง่าย อธิบายง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ห้ำหั่นกันมากเกินไป ไม่ต้องคิดเยอะอะไรกันขนาดนั้นนะครับผม ดวงเหรอ ผมว่าดวงก็จะมีแค่เฉพาะตอนที่เราว่าสุ่มไปจับตัว tile ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ ก็แนะนำแล้วกันครับสำหรับตัวเกมนี้สำหรับท่านที่ชอบเกมที่แบบว่ามันไม่หนักเกินไป แล้วก็มี thematic tile ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับผมตัว action selection นี้ก็อธิบายง่ายๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอแนะนำแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถตัวไปกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมสั่งที่ Shopee ได้เลยสำหรับตัวเกม Rise ไอ้ Tribes นะครับ Dawn of Humanity อยากดู run through หรืออยากให้อธิบายเกมอันไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าผมมีเดี๋ยวจะจัดให้แล้วกัน สำหรับวันนี้ครับผมลาไปก่อนสำหรับตัวรายการ Board Meeting นะครับ สวัสดีครับ